หนุ่มตุรกีถึงกับตะลึง อาหารไทยอร่อย สมคำร่ำลือว่าอร่อยระดับโลกจริง ๆ นี่คือเรื่องราวจากช่อง YouTube ชื่อคักดาด อามานบูลุตยูทูบเบอร์หนุ่มจากประเทศตุรกี เจ้าของช่องท่องเที่ยวที่พาแฟนๆ ไปสัมผัสอาหารพื้นเมืองทั่วโลกจากอิสตันบูล เมืองแห่งกลิ่นหอมของเครื่องเทศและกาแฟตุรกีเข้มข้น สู่กรุงเทพมหานคร เมืองที่ผู้คนทั่วโลกยกให้เป็นสวรรค์ของนักชิมแห่งเอเชีย เขาเคยได้ยินชื่อเสียงของอาหารไทยมานานว่ามันทั้งเผ็ดหอม รสจัด และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมในทุกคำที่กินด้วยความอยากรู้เขาจึงตัดสินใจ บินข้ามทวีปกว่า 7,000 กิโลเมตร เพื่อมาลองชิมด้วยตัวเอง ในคลิปนี้เขาจะพาเราไปลองอาหารไทยจานต่อจาน และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อวันนี้ ผมจะเล่าให้ฟังครับ
ภาพเปิดคลิปเขาและเพื่อนเดินท่ามกลางอากาศร้อนของกรุงเทพเหงื่อซึมแต่ยังยิ้มขำกันไปมาก่อน เขาจะพูดขึ้น พร้อมเสียงหัวเราะว่า ทุกเช้าก่อนจะคุยกับใคร ผมต้องได้กาแฟก่อนเสมอแค่ได้นั่งเงียบๆสัก10 นาทีโลกทั้งใบก็ดูดีขึ้นแล้ว เรามาเริ่มกันที่คาเฟ่มีเคอร์คาเฟ่สไตล์ฝรั่งเศสแต่ใส่ความเป็นไทย ลงไปนิดๆ ทั้งในบรรยากาศและรสชาติอาหารที่นี่มีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น และคนไทยรุ่นใหม่ที่ชอบคาเฟ่สไตล์ยุโรป ภาพเปลี่ยนเป็นเมนูอาหารบนโต๊ะ signature ของเซตเสิร์ฟมา พร้อมแยมสตรอเบอรี่ homemade และครีมสดเนื้อเบาข้างๆ คือ breakfast เบเกลแน่นด้วยไส้ไข่ ดาวเบคอน กรีนสลัด และชีสเยิ้มๆ ถัดไปคือกาแฟสองแก้ว ลาเต้ร้อนของชาดาและอเมริกาโน่เย็นของเมื่อทั้งหมดนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 800 บาท เองถือว่าไม่แพงเลยสำหรับบรรยากาศและคุณภาพแบบนี้ เหมือนอยู่ในปารีสแต่มีความอบอุ่นแบบกรุงเทพ เมิร์ดหัวเราะเบาๆก่อนจะยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ เสียงเมิร์ดพูดช้าๆ ตอนเช้าแบบนี้ ผมไม่อยากพูดกับใครเลยจริงๆ แค่นั่งนิ่งๆ จิบกาแฟคิดอะไรเงียบๆสักหน่อย ก่อนจะเริ่มวันใหม่ ผมว่าทุกคนควรมีช่วงเวลาแบบนั้นนะ พวกเขายังบอกอีกว่า ที่กรุงเทพมีคาเฟ่น่ารักมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้มีพิเศษกว่าคือบรรยากาศสงบๆที่พาเราออกจากความวุ่นวายภายนอกแค่ได้จิบกาแฟดีๆ กับคนที่อยู่ข้างๆ ก็เพียงพอแล้วสำหรับเช้าวันนี้ หลังจากได้กาแฟในตอนเช้าที่คาเฟ่ข้างถนนจนพลังกลับมาเต็มถัง เขาก็พาเราเดินฝ่าความร้อนของกรุงเทพมาย่านใจกลางเมืองตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันอุณหภูมิทะลุ 40 องศาความชื้นแทบแตะ 90% แต่แทนที่จะหลบเข้าที่เย็นๆเขากลับบอกว่า เรามีภารกิจใหม่ คือการมากินของอร่อยในตำนาน นี่คือ ร้านเฮียให้ ร้านอาหารที่ติดมิชลินไกด์ต่อเนื่องมาหลายปีเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักกินทั้งคนไทย และต่างชาติเมนูของที่นี่ดูเรียบง่าย แต่ทุกจานเต็มไปด้วยรายละเอียด และฝีมือของเชฟชดาพูดด้วยน้ำเสียงติดตลกแต่จริงจัง เรามาเพื่อกินครับ ถึงจะละลายก็ต้องกิน กล้องแพนไปที่เตาวอขนาดใหญ่ไฟลุกวาบเสียงกระทะกระทบควันดัง ชาหา เชฟกำลังผัดข้าวอย่างคล่องแคล่วเนื้อปูคิงแครบชิ้นใหญ่ ถูกโยนลงกระทะไข่ดาวโปะด้านบนข้าวผัดที่เพิ่งตักเสร็จใหม่ๆซูมเข้าที่จาน เมนูนี้ชื่อว่า Crab Fried Rice with King Crab ข้าวผัดเนื้อปูคิงแครบเสิร์ฟพร้อมไข่ดาวเยิ้มๆ กลิ่นหอมจากกระทะร้อนๆผสมกลิ่นเนื้อปูทะเลสดแบบชัดเจนสุดๆ ด้านข้างมีซอสปลาผสมพริกกระเทียมและใบผักชีพอราด ลงไปมันรวมทุกมิติของรสชาติแบบไทยแท้ สิ่งที่ทำให้จานนี้พิเศษคือ รสอูมามิที่ซ่อนอยู่ในเนื้อปูจนกินคำแรกแล้วหยุดไม่ได้เลย ร้านนี้คนท้องถิ่นเรียกว่า ร้านในตำนานของสุราษฎร์ธานี เพราะเชฟเจ้าของร้านเป็นคนใต้แท้ๆเขาก็วัตถุดิบสดจากทะเลบ้านเกิดขึ้นมาถึงกรุงเทพตั้งใจทำอาหารจานเดียว ให้มีรสชาติเทียบเท่าระดับภัตตาคารและที่น่าทึ่งคือ จานนี้ราคาประมาณ 410 บาทเท่านั้น แต่มอบประสบการณ์รสชาติที่เรียกได้ว่า ระดับโลก เสียงชดาหัวเราะพูดปิดท้ายว่า จะร้อนแค่ไหนก็ไม่สำคัญ ถ้าอาหารอร่อยขนาดนี้ หลังจากตะลุย StreetFood สุดจัดจ้านกลางอากาศร้อนระอุเขาก็พูดขึ้น พร้อมรอยยิ้มว่า ถึงเวลาพักกระเพาะขออะไรเบาๆสักหน่อย และนี่คือจุดหมายต่อไปแซบเบออิซากายะ ร้านญี่ปุ่นเล็กๆที่แปลกไม่เหมือนใคร เพราะที่นี่ผสมผสานความเป็น Japanese อิซากายะเข้ากับกลิ่นอายของ Mediterranean cuisine บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยไฟส้มอบอุ่นเสียงเพลงแจ๊สเบาๆลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นในกระเทียมจากครัวโชยมาเรียกน้ำย่อยตั้งแต่ยังไม่ทันได้นั่ง เราสั่งเมนู Discovery Set สำหรับ2คนเป็นเซตที่เชฟเลือกเมนูเองทั้งหมดให้เราได้ค้นพบรสชาติใหม่ๆของวันนั้น ราคา 1,200 บาทต่อเซตแต่ดูจากจานแรกที่มาเสิร์ฟคุ้มแน่นอน กล้องแพนไปที่วอนตันกุ้ง แป้งบางกรอบห่อด้วยกุ้งตัวโตเต็มคำ พานเชตต้าผัดต้นหอมกลิ่นควันและกลิ่น มันหมูอ่อนๆลอยขึ้นมาแต่จมูก มะเขือม่วงย่างซอสพิเศษเงาวับจากซอสมิสหวานเค็ม และจานสุดท้ายเห็ดไมตาเกะกับพอต้าเบลโลย่าง ถูกย่างบนเตาถ่านจนหอมกรุ่นหัวเราะเบาๆขณะกล้องซูมที่เห็ด รู้ไหมครับ คำว่าไมเทคในภาษาญี่ปุ่นแปลว่า เห็ดเต้นรำ แล้วตอนนี้ผมก็แทบจะเต้นจริงๆ เพราะมันอร่อยขนาดนั้น พวกเขาทั้งสองพูดต่อด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น รสชาติมันสุดยอดมาก เนื้อเห็ดนุ่มแต่ยังมีกลิ่น ไม่จากเตารสเค็มหวานกลมกล่อมมีความครีมมี่จากซอสแบบญี่ปุ่น มันเป็นรสที่พอดีทุกอย่างไม่มีอะไรเกิน ภาพทั้งสองหัวเราะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ในเมืองที่เต็มไปด้วยร้านอาหารนับพันแซบเบอร์อิซากายะคือหนึ่งใน hidden gem ที่ไม่ควรพลาดร้านเล็กๆ ที่ทำให้เราได้เห็นว่า การผสมระหว่างวัฒนธรรมญี่ปุ่น กับเมดิเตอร์เรเนียนก็สามารถสร้างความประทับใจได้อย่างลงตัว ปิดท้ายพร้อมรอยยิ้ม กรุงเทพยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ แต่คืนนี้ผมขอเต้นไปกับเห็ดก่อนละกัน ปิดท้ายการเดินทางที่ไอคอนสยามพวกเขายังบอกอีกว่า เราไม่ค่อยชอบเดินห้างแต่มีเหตุผลที่มาที่นี่ เพราะไอคอนสยามมีโซนอาหารที่รวบรวม StreetFood แท้ๆจากทั่วไทย แต่สะอาดและปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว ที่นี่มีร้านอาหารกว่า 7,000 ร้าน ทั้งอาหารทะเลขนมหวานยันแมลงทอด ผมลองเมนูง่ายๆอย่างเบคอนชีสโทสต์หน้าตาเหมือนขนมปังปิ้งบ้านเรา ราคา 90 บาทรสชาติดีแต่มีความหวานแฝงเมืองไทย นี่ไม่ว่ากินอะไรก็ต้องมีหวาน แล้วนี่อีกจาน สปริงโรลกุ้ง คล้ายปอเปี๊ยะทอดบ้านเราแต่กรอบกว่า รสชาติดีมากเลยครับกินแบบนี้ในห้างสะดวกดีไม่กลัวท้องเสีย ปิดท้ายด้วยกาแฟจากบินคาเฟ่ร้านที่มีหลายสาขาทั่วกรุงเทพ เขาลองตัวพิเศษ Honduras Whiskey Barrel Coffee และยังบอกอีกว่าแพ็กกลับบ้านแน่นอนครับ ในช่วงท้ายของคลิปทั้งสองบอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่วุ่นวายเหนื่อยร้อน แต่ก็เป็นเมืองที่รสชาติอาหารดีที่สุดในโลก เรามาที่นี่เพื่อกินและเราก็ได้กินแบบไม่มีวันลืมเลยครับ บางทีความสุขก็อยู่แค่ในจานข้าว แล้วตอนนี้ผมอิ่มทั้งท้องทั้งใจเลยจริงๆ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ